เฮ้ยแนนนี่ แกนี่มันทุเรศจริงๆเลยว่ะจ้อแจ้ไอตีมันจนออกนอกหน้า เดี๋ยวมันก็รู้หรอก เชื่อเฮ้อไม้พันเดียวกันน่ะ มันไม่สนุกหรอก เฮ้ย แดดมานี่
แกจะเรียกมันมาทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าแก
เอาเฮ้อะไม่ต้องอาย แดนน่ะเขายินดีช่วยให้แก รู้สึกว่าชายจริงหญิงแท้เป็นยังไง ใช่ไหมแดน